โชคชะตาบุคลิกภาพของผู้ที่เกิดวันจันทร์และกากบาทกลางฝ่ามือ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพและอุปนิสัยของมนุษย์ถูกกลั่นกรอง และได้รับอิทธิพลจากหลายสิ่งหลายอย่างตามความเชื่อในศาสตร์ Astrology หรือว่าวิชาโหราศาสตร์เวท และวันทั้งเจ็ดวันก็เป็นปัจจัยหนึ่งในโหราศาสตร์เวท จะเรียก ดวงสุริยะวันอาทิตย์ ดวงจันทราวันจันทร์ ดาวมังคลาวันอังคาร ดาวพุธะวันพุธ ดาวคุรุวันพฤหัสบดี ดาวศุกราวันศุกร์ ดาวสอนีวันเสาร์ เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา นำเอาโชคชะตากับวันทั้งเจ็ดมาเล่าให้ฟัง วันที่หนึ่งวันจันทร์ ดวงจันทราหรือวันจันทร์ มีบุคลิกภาพที่แสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน สงบเสงี่ยมเรียบร้อยและใจดี น่าทนุถนอม ปรับตัวได้ดี แต่ตัดสินใจช้าและลังเล มีเสน่ห์ทางด้านร่างกาย มีเซ็กแอปเพีลสูง แต่มีอารมณ์แปรปรวนอ่อนไหวง่าย รักและชอบที่จะคุ้นชินต่อสภาพแวดล้อมในบ้าน หรือที่อยู่อาศัย รวมทั้งชอบที่จะอยู่กับครอบครัวโดยเฉพาะแม่ ชอบความสม่ำเสมอ และความปลอดภัยในความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัว ผู้ชายวันจันทร์ ชายหนุ่มในเงาจันทร์เป็นคนมาดเท่ เนียบ มักมีฟอร์มอยู่ตลอดเวลา ท่านชายที่เกิดในวันนี้โดยส่วนใหญ่พิถีพิถันกับการใช้ชีวิต และการดูแลตัวเอง ชอบความสมบูรณ์แบบทั้งที่จริงแล้วไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบได้หรอก จากอิทธิพลของดวงจันทร์ทำให้เป็นคนที่รักสวยรักงาม รักความหรูหรา มีจินตนาการสูง และอารมณ์อ่อนไหวง่าย ส่วนใหญ่มักชอบคนที่มีเสน่ห์ น่ารัก เอาใจเก่ง และชอบคนฉลาด มีความสามารถดูแลตัวเองได้ ผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์ เป็นคนอ่อนไหวและเจ้าอารมณ์ โชคดีที่รู้วิธีการจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดีที่สุด เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจและห่วงใยอย่างแท้จริง อยู่เคียงข้างเสมอเมื่อคนที่คุณรักต้องการ ให้ความสำคัญกับการดูแลครอบครัว และมักจะเป็นแม่ในกลุ่มเพื่อนๆอย่างแน่นอน พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนมีชีวิตที่ดีและมีความสุข มีสุขภาพดี แต่การเอาใจใส่มากเกินไป ไม่ให้ผลดีกับคนใกล้ชิด ดังนั้นควรรู้ว่าเมื่อใดที่จะต้องถอยออกมาอย่างเล็กน้อย และปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตของตนเอง บุคคลที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดวันจันทร์ ชอบทำบุญทำทาน มีความสามารถในการอ่านใจคนได้อย่างลึกซึ้ง ใจเย็น และศัตรูมักจะกลายเป็นมิตร เป็นคนที่จริงจังและมีความจำดี ทั้งหมดเป็นข้อมูลมาจากตำรา Astrology หรือโหราศาสตร์เวทจากซีกโลกตะวันตก และเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผู้จัดทำไม่ได้มีเจตนาให้เชื่อแบบไม่ได้คิดพิจารณาหรือไม่ได้ไตร่ตรอง ให้คิดเสียว่ามาฟังเรื่องราวที่เราคุ้นเคย แต่ต่างกันคนละซีกโลก อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิง และขอบคุณสำหรับการกดติดตาม หรือการพูดคุยกันในช่องด้วยมารยาทที่ดีของสังคม ขอบคุณอีกครั้งครับ ถ้าสนใจอยากจะรู้เรื่องอะไร สามารถเขียนบอกได้ แล้วผมจะไปค้นคว้ามา เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา โดยผม ดอกเตอร์Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ